ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางพี่น้อง เส้นทางลัดนะครับเส้นทางลัดจาก อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไป อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานีคือกันนะพี่น้อง จุดเริ่มต้นเฮาก็ออกจากตัวอำเภอบ้านดุงนะครับ แล่นผ่านปั๊มน้ำมันปตท.นะครับทางซ้ายมือ ผู้บอนเฮา ผู้บอนเฮาทางขวามือ
น่าเกลือ
ผ่านหน้าเกลือนะครับหน้าเกลือซุมื้อนี่เขาเจ้าตากแบบ ใส่ผ้ายางเลยพี่น้อง ผ้ายางขังน้ำตากมันแห้งไปเลย
มันบ่เป็นอันตรายแต่เอา
ทันสมัยขึ้น
พยางดำ
ไม่รู้ละ
มันบ่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคต่อไป
ไม่รู้คือกัน นะครับเลยมาฮอดบ้านโนนธงชัยนะครับฮอดบ้านโนนธงชัย บ้านโนนธงชัยก็เลย อาจจะได้เห็นป้ายนะครับป้ายแล่นข้ามสะพานไปนี่เห็นเลยป้ายสีฟ้าๆเขียวๆอยู่ใกล้ๆพี่น้อง นะครับให้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวชิดซ้าย เห็นป้ายแล้วนะครับ เลยร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปะยางนะครับแต่วันอาทิตย์ก็หยุด เห็นป้ายบ่ครับ เลยร้านอาหารอิ่มเอมไปจักหน่อยเนี่ย นะครับ มีทางแยกออกไป สร้างคอมเห็นปะ เลี้ยวซ้ายสร้างคอมพี่น้อง ตรงไปอำเภอบ้านม่วงอำเภอฝอไร่ ไปอำเภอคำตะกาก็ได้นะครับเส้นไปได้หลากหลาย ไปโพนพิสัยก็ได้ ครับไปโพนพิสัยก็ได้ แต่เฮาไปสร้างคอมนะครับสร้างคอมไกลที่สุดนะครับไปเส้นนี้ เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลย นะครับ ทางแยกออกไปเลี้ยวซ้าย ปั๊บ ทันทีนะครับเลี้ยวซ้ายนี่เลย2096ทางหลวงชนบท2096แล่นตรงออกไปเลย ไปสอดออกอำเภอสร้างคอมพี่น้องเส้นนี้ ถือว่าเป็นเส้นที่ใกล้ที่สุด นะครับบ่มีเส้นใด ที่ใกล้กว่านี้แล้วนะครับจากอำเภอบ้านดุงไปอำเภอสร้างคอมเนี่ย คันไปทางอำเภอเพ็ญ50กว่าโล70โลเพื่อสิฮอดอำเภอเพ็ญก็50จากอำเภอเพ็ญไป สร้างคอมก็20กว่าละ ประมาณ70กว่าโลไปเส้นนี้แค่10กว่าโลบ่เกิน20นะครับฮอดสร้างคอมฮอดตัวอำเภอเลย ถนนก็ บ่ถือว่าขี้ร้ายนะครับสภาพส่ำนี้ล่ะทางหลวงชนบท บ้านเฮาสิผ่านเขาเรียกบ้านท่อนคำหวดบ้านท่อนคำหวดป้ายทั้งหัวเลย ไปเรื่อยๆ แล้วนำถนนสายหลักไปเรื่อยๆนะครับ
ไงงง
สองก่อนบ่
ก้อนเดียว ก้อน ไม่จะเอาสองก้อนเสียเดียวแบบนี้ มันเข้มข้นมันจะไหนใส่หลายกันก็ ก้อนเดียวละ
สองข้างทางสิเต็มไปด้วยสวนยางพาราพี่น้องช่วง
มีน้ำมันนี่เลยดิน้ำมีน้ำบ่อยู่ทางนั้น
นี้
เอาว่างไปก่อนว่าง
ทางดีนะครับทางดีมากๆเลยแถวเนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ นำทางสายหลักไปเรื่อยๆ นี่ลงเก็บผักขี้เหล็กไว้แกงก็ได้ น้ำขางทางบ้านเฮาบ่อึดเอาดอกมันแกงแต่น้ำก็แซ่บอยู่ มันจะออกสีส้มๆจักหน่อยใส่ดอก ครับ แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็น
ดอกมันส้มเตะ
สมุน อยากออกส้มนิดนึงใส่ดอก
หนองเป็นแค่หญ้าตอนนู้นมา
ตำเขาซุ่มนึงเขาจะตำก่อน
เป็นแค่หญ้านู้นมา
ดอกตูมมันแหย่ ถ้าดอกบานมัน ดอกตูมตำมันสินุ่ม
โอ้มันบ่ฟูตัวนี้น้ำเย็น น้ำเย็นน้ำเย็นโอเค
ถ้าดอกบานมันสินุ่มกว่าบ่แหย่ เปื่อย
แม่หนูเฮ็ดให้ น้ำเย็นบ่ฟูเลย
งานทางสายหลักไปเรื่อยจังซี่แหละพี่น้อง หามออกทางไหนนะครับ ก็สิผ่านบ้านแสนอุดมนะครับบ้านแสนอุดมก็จะมีซุ้ม อยู่เทิงหัวดอกนะครับข้างถนน
อันนี้ รถจวดจวด อันนี้คือภาษาอะไร
เดี๋ยวนี้ยังอยู่ในเขตอำเภอบ้านดุงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เข้าอำเภอป้อมอำเภอบ้านดุงนะครับ ไกลอยู่ หลายโลอยู่ที่สิฮอด อำเภอ แยกกันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตรงอย่างเดียว โอ้โม่เริ่มออกบ่ขายน้ำข้างทาง
เขาสิสุกแล้วยามเราออก เห็นเขาเจ้ากำลังแข่ง มันสิออกใส่ยามเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวมาเมื่อยกินหมูหวานๆมีแห้งติ
แม่น อืม เห็นสมัยแต่กี้เขาเจ้ามาแลกข้าว เกี่ยวข้าวขึ้นมาได้กินบักโม
หวานเศร้าเมื่อย
จ้างคนเกี่ยวข้าวได้เอาบักโมไปสู่คนกิน
ซุมื้อนี้หวานซื่อๆบ่ได้ต้องเย็นพร้อมเด้อโม่เห็นบ่
จ้างคนไปเกี่ยวข้าวซื้อบักโมไปสู่คนกิน
โม่แลกเขาคู่ต่อคู่แล้ว ตาต่อตา
เกี่ยวเกี่ยวดอกข้าวรถเกี่ยวสบาย เป็นแนวสบายแต่กี้เกี่ยวข้าวว่าซั้นใช้เวลาเกือบพอเดือนกว่าสิแล้ว เอาซุมื้อมันก็
กู้ทั้งท่อน ยามมื้อแลงท่อน
เกี่ยวมื้อเดียวแล้ว
อาบท่อน
ตาก3มื้อ4มื้อแล้วจ้อย
กู้ยามมื้อเช้าไปกู้แต่เช้า ที่ตีหาลางหม้องมัดฮอดงูใส่ฟ้อนข้าว
หัวงูใส่กันติ
ใส่ฟ้อนข้าว
ยามไปเสียบเขาเห็นติ
บ่ได้เว้นเป็นตอกไว้เอียด แน่นจ้อรอตายค่า ยังอยู่อำเภอบ้านดุงอยู่ อำเภอบ้านดุง
บ่ได้เก็บว่าเอา
บ่ว่าเอาเด้คันว่ามันบ่แน่น
ลูกเขยเก่าเอาลูกเขยใหม่ <laughs> ไปกู้เขากับพ่อเฒ่า ย้านพ่อเฒ่าว่ากู้ข้าวบ่เป็นบ่ดัง <laughs> เหยียบบ่ได้ก็เอี๊ยด
<laughs>
<laughs>
จ้ะสร้างความ13กิโล
อ่างน้ำพานอ่างน้ำพุงมันอ่าง
บ่ไกล นะครับ เป็นนี้ใกล้ที่สุด เริ่มละเริ่มเขียนอำเภอสังคมระบาด ลดความเร็วหน่อย เป็นฝ่ายงานฝ่ายวัดพระแท่น วัดนิมิตอ่างน้ำพาน
อืม
อำเภอพิบูลรักษ์เลี้ยวซ้ายอำเภอสังคมตรงไป4002เป็น มาบรรจบกับ4002บัด สร้างคอมพิบูลรักษ์4002
เสียงคนหำๆงานกฐิน
จังแน่ดอก วันก็เจ้าซื้อวัดสุแนวซื้อ
เขาเจ้าก็เฮ็ดไม้กวาดอิหยังหมู่นั้นเด้ก็มีซื้อแหน่สานแหน่แต่ตามภาษาก็มีสานแหน่เบิด ก็บ่สิโบราณดอก
ไปฮอดสร้างคอมเนี่ยก็สิไปโพนพิสัยก็ได้พี่น้อง ไปโพนพิสัยไปหนองคายก็ได้ไปอำเภอเพ็ญก็ได้ ไปได้สารพัดหม่องพี่น้อง คันไปฮอด อำเภอสร้างคอมแล้ว ใส่ระยะทางบ่ใช้เวลาเนี่ยขนาดแล่นผ่านชุมชนใช้เวลาบ่น่าสิถึง บ่เกิน20นาทีพี่น้อง ได้ทดสอบเบิ่งว่าใช้ ว่างหันมันแล่นเล่นแล่นหัว บานสิแล่นแบบจริงจังนะครับ จริงจังกึ่งอีหลี ไว้ใช้เวลาเท่าใดนะครับ บ่ได้ทำเวลามาแต่ที่แรก แล่นมา10กว่าโลแล้ว ออกมาเด้อ เบิ่งซะก่อน คอยป้อนข้อมาส่องเบิ่ง ควัน ควัน
เอาไปตองมื้ออื่นเป็นบุญเนาะ มื้อมันนี่บุญ
ของมาส่งเถอะ
เห็นใบตองอยู่นำกลางเรือนเขาเจ้านะ
ตากใบตอง
อืม
มันเหี่ยว ตะกอนจังสิมาห่อส่ง แล้วนี่ก็น้ำเต็มทงเต็มทาพี่น้องเอ้ย ไปไผหน้าบ่ได้ น้ำยังท่วมอยู่ ปลามึงดูปลาไผ่ปลาไผ่ปลาน้ำท่วมบ่ตายบ่ไผ่ปลา ไผ่ปลามันทนน้ำ ไม้กี่ยุตีน้องแก่น้องนั่นเต็ม น้องมะเขือ มือบ่มีหรอก ทางขึ้น ให้หน้าหมด น้องก็ตื้นหมด ว่ามันบ่บกง่ายเลยเห็นหน้าปังบ่ได้ง่ายเลยปีใหม่เลย น้ำทางมาครับ
ถนนสุดแล้วหั้นทางข้าง ถนนสุดทางข้าง
น้ำดีเลยนั้น เทศบาลตั้งสร้างความยินดีต้อนรับ ทุกรุ่นหูลูตาเนาะน้ำท่วมมีแต่ปลาอยู่ค่าปลานี่เกิดขึ้น
เดินตากเขาเขาเจ้าอย่างดีเลย แดดปานนี้ยังไปตากในร่มอยู่ ตากในใจก็ได้
ตากในห่มก็แห้งเด้
ตากในศาลา
ฝนบ่ตก
งานแห้งกว่ากันจ้ะ ตากไปเดินนี่สองแดดก็เอาได้แล้วนี่ตากบางๆถูไปถูมา
ย้าน เวลาปีนย้านตากแดดนี่แหล้วเฮ็ดให้คนเรามันคิดบ่คือกันเด้
มันก็ย้านฝนตกนำเลยเอาไว้ในร่ม
ยามมื้อเช้าก็ไปแดดส่องอยู่นะ เป็นกันน้ำในกบง ลงพักหมด ว่าแต่ก็ได้ ถนนเละเลี่ยนหมดตอนนี้ อยู่ข้าก็จนดำหมด บ่ตายแต่ดำ ปลามีถึงแพเนาะ
เลยบ่มันสิตายติน้ำเก่า หญ้าเน่า
น้ำมันหลายเลย โอ้มันหนองหน่อยๆ น้ำออกปลาว่าซั่นว่าเทิงสั้นเทิงเลิกลงไปได้ เบี่ยงเบ็ดออก เนี่ยหนองอิหยังมาปวดโพดขนาดนี้
เฮ็ดแปลนซะล่ะ แปลนบักคักน้อง
โอ้ย
ฝนตกมาหลาย
เป็นห่มเลยฝนตก หนองหมด น้ำดื่ม5แพ็ค100ขาย
ไปแพง
5แพ็ค100ไหม
โอ้หาแพ็ค มันสี่แพ็ค
อีกแพ็คก็20ตัว ได้คุณภาพบ่ได้คุณภาพแล้วแข่งกัน สร้างคอมศูนย์คม
10 โมงออกมา
ไปเรียนเรียนหัวมาจนกลายเครื่องระยะทางมาก ผมก็มาทำความเร็วแนว ทำเวลาได้21นาทีพี่น้อง21นาทีนะครับ จากบ้านดุง นะครับจากตัวอำเภอบ้านดุงเลยนี่จากปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันซ้ายมือ ขาออก ไปทางอำเภอ บ้านม่วง ทางเฝ้าไร่ทางคำตากล้า ทางบ้านเซิม ทางวัดคำชะโนด เอาทำความเร็วเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
โอ้ย กัด เอาสักวันยังเว้าเนี่ย
โอ้ย เบาหาวพอดีเนาะเห็นเด้ แต่มันทำความเร็วมาเรื่อยๆ แต่เริ่มต้นออกที่แรกพี่น้อง บ่เกิน 20 นาที
ฮอดยังไม่ยัง
บ้านดุง บ้านดุงสร้างคอม ถือว่าเป็นการทำเวลาได้ดีที่สุด ย่นระยะทางได้ดีที่สุดเนาะ อ่ะ ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว สร้างคอมฮอดแล้ว เนี่ย เลี้ยวซ้ายไปอุดร ไปอำเภอเพ็ญ เลี้ยวขวาก็ไปหนองคาย ไปโพนพิสัย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ